ร้านนี้ก็ยังมีเมนูอาหารด้วยนะคือมีจำหน่ายอาหาร ตามสั่งก็เรียกว่าถ้าเข้ามาถ้าหิวนะครับมื้อกลางวัน แวะมาได้
ก็มาจากนี้
มีทั้งสปาเกตตี้ มีพิซซ่าแล้วก็ยังมีอาหารเมนูบ้านๆครับ โอ้โหวันนี้ <laughs> เดี๋ยวลงกินกัน เมนูบ้านๆเลย น้ำพริกปลาทูสดๆ ที่ร้านนี้นะครับ ร้านชาดินคาเฟ่เนี่ยอยู่ตรงดอนเมืองเนี่ย
ถนนเทิดราชัน
ฮะ ถนนเทิดราชัน
ซอย41
ซอยเท่าไหร่นะแม่
41
ซอย41นะ ดูครับกิน เนี่ยแค่นี้ก็อร่อยแล้วครับเนี่ย แค่นี้ก็อร่อยแล้วแล้วแม่ครัวของทางร้านนี่ครับ แม่ครัวแบบ ฝีมือเลยนะคนนี้ ทำน้ำพริกปลาทูให้ลุงชาติเลย
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยครับอร่อยมากอร่อยจริง ลุงเขาบอกได้เลยว่าอร่อย เนี่ยน้ำพริกปลาทู ตัวนี้เลยนะนี่ ปลาทูสดๆเลยครับอร่อยจริงครับดูป้า หมดชามแล้ว
เยอะมากเลยเนี่ย
อร่อยไหมป้า
ข้าวแฉะไปหน่อย
อร่อยครับ ป้าบอกอร่อยเลยล่ะ นะ เมนูนี้ไม่ได้หากินง่ายๆนะที่จะไปทำ คือใครก็ทำได้ล่ะเนี่ย ใครๆก็ทำได้ครับที่ร้านชาดินคาเฟ่นะมาครับอยากทานอะไรที่นี่ก็เน้นเรื่อง
กาแฟอร่อย
มีกาแฟด้วย นะมีกาแฟมีสปาเกตตี้
กาแฟอร่อย
นะมีพิซซ่าแล้วก็อาหาร
มีเค้กมีเค้กมี
เค้กก็มี
มีเค้กมีคุกกี้
คุกกี้
เยอะแยะไปหมดเลย
มีคอนเฟลก
อันนี้ลุงนั่งอยู่ชั้น2คือถ้ามาที่ร้านแล้วนะครับถ้าข้างล่างเต็มนะถ้าข้างล่างเต็มแล้วก็เราขึ้นมานั่งชั้น2ได้
ชั้นสองก็จะมีเสื้อผ้าจำหน่ายด้วยมีถ้วยชาม
เนี่ย มีเนี่ยขึ้นมาชั้น2ชั้น2ก็มีติดแอร์ด้วยครับเย็นฉ่ำเลย
มีเสื้อผ้าด้วยค่ะ
นะ ที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่บ้านสำหรับคนอยู่อาศัยนะนี่คือร้านนะครับร้านคาเฟ่นะขึ้นมาแล้วเสื้อผ้านั้นก็จำหน่ายด้วย นะขายดีร่ำรวยครับขอบคุณมากครับคุณกนก <laughs> ขอบคุณมากครับขายดีร่ำรวยรวยแน่ๆเลยร้านนี้ลุงชาติกับป้ามาแล้วก็มาสั่งอาหาร นะลุงก็มาสั่งอาหารทาน นี่อาหารนี้ ปลาทู นะนี่ลุงมาสั่งนี่นะปลาทูแล้วก็ น้ำพริกน้ำพริกก็เป็นน้ำพริกปลาทูนะไม่ใช่น้ำพริกกะปิไม่ใช่น้ำพริกปลาร้านะครับน้ำพริกปลาทูถ้าใครอยาก กินนะ มาเลยครับน้ำพริกปลาทู แล้วก็ผักต้มเนี่ยจะจัดเรียงไว้อย่างสวยเลยอุ้ยเนี่ยชุดเนี้ยเซตเนี้ยมาคุยเองคุยกับแม่ครัว นะ ใครมาถึงดอนเมืองแถวถนนเทิดราชัน ซอย
ซอย41
41 นะครับนะ
ติดกับเซเว่นนะคะ
ติดกับเซเว่นเลยเข้ามานะ ปักหมุดมาได้เลยครับชาดินคาเฟ่ แล้วนี่ดูนี่อะไรแม่
อันนี้เขาเรียกเค้
อู้
กวุ้นเส้นอะไร
เค้กวุ้นเส้นเค้กวุ้นเหรอ
เรียกไม่ถูกต้องถามเจ้าของว่า
นี่ เค้กวุ้น
อันนู้นวุ้น
อันนี้อีก
อันนี้วุ้น
อันนี้วุ้นนี่เขาทำเองนะที่ร้านนี่ที่ร้านเขาทำเองครับที่ร้านทำเอง นะ
อืมปลาทูอร่อยมากอุ้ยปลาทูอร่อยมากไม่เก็บ
มานะครับ ปลาทูก็อร่อยครับคุณแม่เขาจัดการเอง นะ แล้วก็ผัดบวบ
ผัดบวบไม่รู้รสชาติเป็นไง
นี่คืออาหารบ้านๆพื้นบ้านเลยเนี่ยผัดบวบกับไข่นะครับ คือถ้าเราอยากจะกินแบบ ไม่อยากกินแบบหรูหรูหรูหราหมาเห่าเลยนะ มากินแบบบ้านๆเนี่ยฝีมือบ้านๆเลยของคุณแม่นะครับคุณแม่แม่ของคุณนัทเจ้าของร้านชื่อนัทนะน้องนัทน้องนัทนัทชาดิน มาเลยครับนี่วันนี้ลุงมาดูให้เสร็จเรียบร้อย นะที่เขารู้สึกว่ามันมีสิ่งที่ไม่ดีปิดปิดบังบังติดติดขัดขัด ลุงก็มาดูและแก้ไขให้แล้วทัดสั่งอาหารมาทานอีก เราซื้อนะครับเราสั่งเพื่อสนับสนุนทางร้าน แน่ ฝีมืออร่อยนะ อย่าลืมครับร้านชาดินตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นนัทชาดิน ติดตามในช่องเพจ ช่อง พวกโซเชียลมีเดียอะไรก็มีครับนะในตอตอก็มีนัทชาดิน แล้วก็ถ้าปักหมุดมาที่ชาดินคาเฟ่ <coughs> ดอนเมืองนะครับถนนเทิดราชันซอย 41 อยู่ริมถนนเลยนะ
ติดกับเซเว่น
ติดกับเซเว่นอีเลฟเว่นเลยจะติดกันเลยนะครับอยู่ถ้าเข้ามาอยู่ซ้ายมือนะดูในตามหมุดนะ
ไม่แล้วแต่ถ้ามาทางนี้ก็อยู่ขวามือ
อย่าลืมครับ ไม่รู้ว่าท่านปักหมุดมาชาดินคาเฟ่นะภาษาอังกฤษนะชาดินคาเฟ่หรือไปดูในคลิปต้นที่ลุงเขียนไว้อันนั้นนะเขามี อย่าลืมครับอาหารเมนูบ้านๆน้ำพริกปลาทู นะผักต้มสดๆนะลุงแนะนำให้เนี้ยมาอุดหนุนกันได้เลยครับร้านชาดินคาเฟ่นอกจากมีกาแฟ มีสปาเกตตี้มีพิซซ่ามีขนมเค้กขนมอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับ
คุกกี้
แล้วน้องนัททำเองด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าลุงว่างลุงจะมาถ่ายวิธีการที่น้องนัทเขาขายและทำเองตอนนี้ชั้นหนึ่งมีลูกค้าเต็มแล้วครับ นี่ลุงขึ้นมาทานข้าวอยู่ชั้นสองถ้าใครอยากมาเป็นครอบครัวนะครับขึ้นมาทานข้างบนเนี่ยอย่างชั้นสองเนี่ยมาทานข้างบนชั้นสองโทรจองเลยครับโทรจองน้องนัทเลยนะครับแล้วก็บอกว่าอยากกินน้ำพริกปลาทูผักสดคุณแม่เตรียมมาทำกับข้าวเลย <laughs> นี่คุณแม่ <laughs> นี่ครับ คนทำกับข้าวครับ โบราณไหมล่ะเนี่ยดูดิเนี่ยเนี่ยนะนั่งพับเพียบเป็นอีปลิกเลยนะนั่งอยู่เนี่ย
<laughs> ยายปิด
ดูเลยนะดูนั่งพับเพียบเลย <laughs> โอ้โหเห็นไหมเนี่ยนะลุงอย่างก็เป็นเจ้าคุณพระเลยเนี่ยนะ คุณแม่เป็นคนทำกับข้าวครับอาหารนะครับบ๊ายบายคุณแม่บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย FC บ๊ายบายครับโชคดีครับมาสนับสนุนกันนะครับร้านชาดินคาเฟ่ดอนเมืองนะครับบ๊ายบาย
วันนั้นไปกิน